สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีที่นักแสดงชื่อดังคุณปอทฤษฎีนะคะป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตก็ทำให้ประชาชนนั้นเกิดการตื่นตัวกับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในเวลานี้มากขึ้นขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนกจนเกินไปค่ะสถานการณ์ไข้เลือดออกเวลานี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงวิธีการที่จะดูแลตัวเองและสังเกตนะคะว่าเราจะเป็นไข้เลือดออกหรือไม่อย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติพูดคุยกับนายแพทย์โสภณเมฆธนปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะต้องเรียนถามถึงสถานการณ์ไข้เลือดออกในเวลานี้ว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากน้อยขนาดไหนคะ
คือสะสมนะฮะตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยนะครับหนึ่งแสน เศษๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าย้อนหลังไปเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน นะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ สี่หมื่น คนนะครับ ปีนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสน เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น นะครับส่วนใหญ่จะจะปีเว้นปี
ก็ถือว่าเยอะ
นะครับหรือบางช่วงก็เป็นปีเว้นสองปีนะครับ
อืม
แต่ช่วงนี้จะมาปีเว้นปี
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็เตือนนะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นปีซึ่งมีการระบาดนะครับ
อืม อืมค่ะ
อาจจะถึงแสน
ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งแสนรายเนี่ยนะคะโดยปกติสถิติการเสียชีวิตเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนคะ
ของเราก็ดีนะครับใช้ได้ระดับหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน ผู้ป่วยนะฮะ หนึ่งพัน รายเนี่ยจะเสียชีวิตสักหนึ่งคน
อืม
นะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแลได้ดีนะครับ
แปลว่าปีนี้เนี่ยมีผู้ป่วยประมาณแสนกว่าราย
เสียชีวิตประมาณร้อยคน
ก็มีผู้เสียชีวิต ประมาณร้อยคนแล้ว
ร้อยคนครับผม
นะคะเวลานี้เองค่ะประชาชนตื่นตัวมากขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะให้ตื่นตระหนกกระทรวงสาธารณสุขมีคำแนะนำยังไงคะ
คือตอนนี้นะครับ รู้สึกตื่นตระหนกมากเพราะว่ามีคุณปอทฤษฎีเนี่ยฮะที่ว่าดาราป่วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะฝนตกลงมา ก็มีคนในละแวกบ้าน ป่วยเหมือนกัน ปกติช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวเนี่ยไข้เลือดออกจะตกแล้วลงแล้ว
อืม
นะครับ แต่มีฝนหลงฤดูมามีฝนลงมาเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นมาได้เป็นบางจังหวัด นะครับ
ค่ะ
อันนี้เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดี นะครับ ในการที่ตระหนักรู้แล้วก็ช่วยกันจัดการตอนนี้นะครับ
อืม
จัดการเรื่องของพาหะนำโรคคือทั้งลูกน้ำยุงลายแล้วก็ยุง ถ้าคุมได้ดีช่วงนี้ ปีหน้าไข้เลือดออกไม่มารบกวนเรามาก
ค่ะ ในช่วงนี้มีภาคไหนหรือพื้นที่ไหนไหมคะที่อาจจะมีการระบาดเป็นพิเศษคะ
ที่เราดูไปเนี่ยตอนนี้ภาคกลางครับ ภาคกลางนะครับ
ภาคกลาง
ภาคกลางระยองเพชรบุรี ราชบุรี กทมก็มีนะครับ ที่มีผู้ป่วยนะครับ ในจำนวนที่ที่มากสูงระดับหนึ่งนะครับ
ปัจจัยนี้มาจากเรื่องของฝนหรือว่าอะไรคะ
ฝนครับ เรื่องนี้จะมามากับฝนนะครับ แล้วก็เรื่องของความ
ค่ะ
ดูแลของของชุมชน
ค่ะ
นะครับที่ชุมชนเข้มแข็งช่วยกันดูแลกำจัดเรื่องของลูกน้ำทำความสะอาดนะครับห้าสอเนี่ย
อืม
นะครับทั้งในบ้านทั้งรอบๆบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเก็บขยะให้ดีๆเนี่ยนะครับก็จะไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับยุงก็จะน้อยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ว่าไม่ให้ยุงกัดนะครับทายากันยุงครับตอนนี้นะครับหรือนอนกลางมุ้งนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะสมัยก่อนตอนเด็กๆเราจะเรียนมาว่าจะเป็นไข้เลือดออกเนี่ยต้องเป็นยุงลายและยุงลายเนี่ยก็มักจะหากินตอนกลางวัน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าบางทีตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นยุงลายได้
อาจจะมีได้นะครับยังยุงลายนะครับแล้วก็กลางวันเนี่ยอย่างส่วนใหญ่นะครับน่าจะเห็นว่าคนป่วยนี่จะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียน
ค่ะ
นะครับอาจจะนักเรียนมัธยมนะฮะแต่ว่าประมาทไม่ได้คือผู้ใหญ่ก็ก็ก็มีมีป่วยนะครับและอย่างปีนี้ที่เราให้คนเนี่ยนะฮะก็มีผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีเสียชีวิตครับเพราะบางทีไม่ตระหนักคิดว่าเราคงไม่ได้เป็นไข้เลือดออกคิดว่าไข้เลือดออกเป็นเฉพาะในเด็กนะครับพอป่วยแล้วก็ไม่ผู้ใหญ่เป็นครับนะครับพอเข้าสู่ระยะช็อกแล้วเนี่ยไม่ได้ไปพบคุณหมอนะครับบางทีนอนอยู่ที่คอนโดนอนคิดว่าเราไม่เป็นอะไร
ค่ะ อืม แต่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ก็เป็นได้ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งบางคนเนี่ยซึ่งเสี่ยงมากหรือเสียชีวิตเยอะนี่ก็เรื่องของน้ำหนัก พวกที่น้ำหนักเกินนะครับอ้วนเนี่ยนะครับก็มีผลทำให้เสียชีวิตเหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะสัญญาณที่จะบอกเราว่าเอ๊ะตอนนี้ชักจะไม่ดีละอาจจะต้องดูสักหน่อยแล้วว่าเราเข้าข่ายหรือเปล่าต้องสังเกตยังไงคะ
ปกติเนี่ยนะครับโรคนี้ปุบปับก็มีไข้ขึ้นสูง นะครับแล้วก็มีปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวนะครับพวกติดเชื้อไวรัสจะปวดเมื่อยตามตัวนะครับคลื่นไส้อาเจียนโรคนี้นะครับอาจจะปวดท้องชายโครงขวาเพราะว่าตับอาจจะโต
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผื่นแดงตามตัวนะครับถ้าสักสองวันแล้วไม่ดีขึ้นนะฮะส่วนใหญ่เราก็รับประทานยาลดไข้พวกพาราเซตามอลห้ามรับประทานยากลุ่มแอสไพรินหรือพวกยาเข้าเส้นยาพวก ลดการอักเสบกลุ่มไม่ดีกลุ่ม
กลุ่มเอนเซด
เอ็นเซด นี่ไม่ได้เลยไม่ดีนะฮะไม่ดีเพราะว่าถ้ากลุ่มนั้นอาจจะทำให้ยิ่งเลือดออกแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ อืม
มีปัญหากับอวัยวะนะครับอยากให้รับประทานเฉพาะพาราเซตามอลนะครับแล้วก็อย่ามากเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าสักโอ้สองวันแล้วไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีเลือดออกเช่นอาเจียนเป็นเลือดนะครับหรือถ่ายออกมาสีดำๆอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้อันตรายแล้วต้องรีบไปพบคุณหมอนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เด็กสมมตินะฮะในช่วงสองวันเนี่ยอาการไข้อยู่ดีไข้ลง
ค่ะ
ช่วงไข้ลงนี่แหละครับถ้าเกิดว่าเข้าสู่ระยะช็อกมือเท้าเย็น
อืม
นะครับแล้วเด็กก็กระสับกระส่ายนะครับรับประทานอาหารไม่ได้อย่างนั้นต้องรีบไปพบคุณหมอครับ
ค่ะนะคะถามถึงตัวโรคไข้เลือดออกเองค่ะว่ามีทั้งหมดเนี่ยกี่สายพันธุ์มีสายพันธุ์ใหม่อะไรยังไงไหมคะ
คือไข้เลือดออกมีมานานแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะครับเป็นชนิดที่หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
นะครับก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีสายพันธุ์ใหม่ส่วนใหญ่จะชอบลือกันว่ามีสายพันธุ์ใหม่นะครับยังยืนยันทางการแพทย์นี่ไม่มีมีสายพันธุ์ใหม่นะครับก็เป็นสี่สายพันธุ์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเวลาที่เกิดว่าเราป่วยไปสักเคยเป็นไข้เลือดออกครั้งหนึ่งจากสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ครั้งต่อไปเราจะเป็นซ้ำไหมคะ
เอ่อจะไม่ซ้ำ
จะไม่ซ้ำในสายพันธุ์เดิมแต่แปลว่ามีโอกาสอีกคือสามครั้งที่เหลือ
นะครับ ครับผม ถูกต้องก็อาจจะเป็นสี่ครั้งเพราะว่าคนละสายพันธุ์นะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วเวลาที่เราเป็นครั้งที่สองสามสี่
ครับ
บอกว่าจะมีอาการที่หนักกว่าเดิมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีมีภูมิต้านทานนะครับแต่ภูมิต้านทานไปเจอกับเชื้อโรคซึ่งไม่ตรงชนิดกันเนี่ยนะครับอาจจะเหมือนกับ ภูมิต้านทานเนี่ยทำงานมากเกินไปนะครับทำให้มีปัญหากับอวัยวะบางส่วนได้นะครับ
อืม อืมนะคะ แปลว่าถ้าเกิดว่าเคยเป็นมาแล้ว แล้วถ้าเป็นซ้ำ อันนี้จะต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น
ต้องต้องระวังนะครับต้องระวังนะครับบางทีถ้าไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอดูแลได้ดีเนี่ยนะครับให้น้ำเกลือให้ถูกต้องนะครับขาดน้ำเราก็ให้น้ำเกลือนะครับถ้าเข้าสู่ระยะอ้าวกลับคืนมาระยะฟื้นตัวเนี่ยนะครับถ้าให้น้ำเกลือมากเกินไปบางทีน้ำไปท่วมที่ปอดก็เสียชีวิตได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดมีเลือดออกในอวัยวะภายในในลำไส้ในกระเพาะเนี่ยต้องให้เลือดต้องอะไรต่างๆนะครับมีการดูแลอย่างดีครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ การรักษาโรคไข้เลือดออกค่ะ มีวัคซีนหรือมียาอะไรรักษาไหมคะ
คือวัคซีนเนี่ยนะครับอยู่ในขั้นที่มาวิจัยที่บ้านเราก็มีนะครับได้ผลประมาณ
อืม
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาบอกมันลดความรุนแรงตอนนี้เขากำลังขึ้นทะเบียนอยู่นะครับถ้าถ้าขึ้นทะเบียนแล้วก็คงมีโอกาสที่จะได้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็รักษาตามอาการอย่างเดียวตอนนี้นะครับคอยให้น้ำเกลือให้ยาลดไข้ประคับประคองคอยเช็ดตัวนะครับแล้วดูถ้าเกิดว่าอ้าวโอเคเข้าสู่ระยะช็อกก็ต้องประคับประคองอวัยวะต่างๆนะครับเรื่องของตับไตอะไรต่างๆพวกนี้ดูแลให้ดีๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ในเวลานี้เองค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานต่างๆ มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่การป้องกันนะครับช่วงก่อนเข้าหน้าฝนเนี่ยเราจะเตือนแล้วนะครับก็ออกข่าวแล้วก็มีพี่น้องอสมนะครับแล้วก็บุคลากรของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ลงไปสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็ช่วยกันบอกข่าวนะครับมีชุมชนบางชุมชนนี้ไม่มีไข้เลือดออกมาเป็นสิบสิบปีนะครับเพราะชุมชนเข้มแข็งช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ในชุมชนก็ต้องทายากันยุงตอนนี้องค์การเภสัชกรรมก็ผลิต
อ๋อ ค่ะ อืม
ยาทากันยุงได้นะครับขายอยู่ตอนนี้นะครับก็อย่าให้ยุงกัดนะครับทั้งเด็กที่ป่วยนะครับไม่ให้ยุงมากัดเขาเพื่อไม่แพร่โรคกับคนปกติดีเนี่ยทาเพื่อป้องกันซะผมว่าตรงนี้ทำได้ฮะตัวอย่างดีๆมีทำได้แล้วก็ถ้าเกิดป่วยเนี่ยนะครับโรงพยาบาลบางแห่งบอกว่าโอ้โหเขาดูแลอย่างดีนะครับลดการสูญเสียชีวิตไปได้มากครับ
อืม ค่ะ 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 ในกรณีที่หากว่าเจ็บป่วยเป็นไข้เลือดออกจริงๆนี่นะคะ โรคนี้ถือว่าเป็นโรคที่ครอบคลุมในการรักษาค่าค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆยังไงด้วยไหมคะ
คือ มีสิทธิในการรักษาอยู่แล้วทั้งสามกองทุนเลยครับให้การดูแลรักษาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ แต่ทางที่ดีอย่างที่ท่านปลัดแนะนำก็คือบ้านเราเอง นี่คือพื้นที่ที่เราจะสามารถที่จะลดโอกาสในการที่จะให้ยุงลายเนี่ยมาเพาะพันธุ์ได้
ครับ ผมว่ามีตั้งสามขั้นตอน
ค่ะ
หนึ่งจัดการลูกน้ำซึ่งมันอยู่ในภาชนะเนี่ยเราจัดการปิดซะนะครับหรือล้างทุกเจ็ดวันนั่นคือขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับขั้นที่สองถ้าหลุดรอดมาเป็นตัวแก่เนี่ยนะครับแล้วก็มีจะสเปรย์กระป๋องก็จัดการได้นะครับขั้นที่สามก็คือ ถ้านอนในในมุ้งนะฮะนะฮะหรือทายากันยุงซะเนี่ยนะครับผมว่าทั้งสามขั้นตอนเนี่ยเป็นการป้องกันได้นะครับอย่าเราอย่าประมาทนะครับผมว่าครั้งนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนตื่นตัวเนี่ยดีนะครับช่วยกันจัดการซะเพื่อว่าปีหน้าในอนาคตเนี่ยนะครับเราจะได้ไข้เลือดออกจะได้ไม่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมเพราะเหมือนบอกว่าเวลาที่บางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพ่นยาตามบ้าน บอกว่าหลาย ๆ ครั้งเองนะคะ เจ้าของบ้านก็อาจจะไม่ค่อยอนุญาตที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปไปพ่นยาด้วยไหมคะ เป็นปัญหาไหมคะเรื่องนี้
เออจริงๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่การพ่นยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของในระยะซึ่งมีการระบาดแล้วนะครับอย่างครั้งนี้เนี่ยนะครับที่พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกเนี่ยทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นมีความห่วงใย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านก็สั่งการมาทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าเอาเอาครั้งนี้แหละนะครับในการตื่นตัวของพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าไปโอ้โหตระหนกตกใจแล้วคิดว่าเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เอาโอกาสเนี้ยมาช่วยกันในการที่จะควบคุมป้องกันผมว่าน่าจะดีกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ชุมชนของเราครับ
ค่ะ ค่ะเพราะเห็นจากการสำรวจเนี่ยพบว่าพื้นที่ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เนี่ยหลักๆเลยวัด นะคะโรงเรียนแล้วก็บ้าน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วบอกว่าอยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขไปช่วยดูเช่นไปพ่นยาในชุมชนของตัวเองประสานติดต่อยังไงคะ
คือจริงๆต้องช่วยตัวเองก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าทีมที่ออกไปช่วยคุมไม่ว่าจะเป็นของกทมเทศบาลนะครับหรือสาธารณสุขเนี่ยส่วนใหญ่จะออกในพื้นที่ซึ่งเกิดโรคมีคนป่วยหนึ่งคนเนี่ยนะครับเราไปจัดการเพราะถือว่าถ้ามีหนึ่งหนึ่งคนป่วยปุ๊บเนี่ยยุงในละแวกนั้นน่ะมีเชื้อแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
นะครับต้องไปจัดการคุมในรัศมีหนึ่งร้อยเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นทีมที่ออกไปเนี่ยจะไปคุมตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนอื่นๆเนี่ยต้องต้องช่วยกันเองในแต่ละบ้านแต่ละชุมชนอย่างที่ผมบอกนะครับลูกน้ำยุงตัวแก่แล้วก็ทายากันยุงนะครับเราจะใช้ทีมของเราในการคุมโรคมากกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เห็นว่าก็มีสายด่วนแล้วก็มีเว็บไซต์ที่สามารถจะเข้าไปติดตามดูสถานการณ์แล้วก็รายละเอียดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับจริงๆทุกโรงพยาบาลของเรานะครับเป็นแหล่งให้ความรู้นะครับมีแผ่นพับมีโปสเตอร์ต่างๆนะครับแต่ถ้าสนใจนะอยากโทรศัพท์ก็สายด่วนกรมควบคุมโรคก็ได้ครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับหนึ่งสี่สองสองนะฮะหนึ่งสี่สองสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยรับเรื่องราวแล้วก็ให้คำแนะนำถ้าไม่แน่ใจว่าอาการแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่โทรไปปรึกษา
โทรถามได้ครับโทรถามได้หนึ่งสี่สองสองครับ
ถามได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเป้าหมายเวลานี้ค่ะในการที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นค่ะกระทรวงสาธารณสุขนอกจากขอความร่วมมือประชาชนแล้วยังมีแนวทางอื่นๆอีกด้วยไหมคะ
คือจริงทำความเข้าใจเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับว่าโรคนี้นี่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็ปีเว้นปีนะครับปีนี้อาจจะเป็นปีซึ่งโอเคละนะครับมีการระบาดมีอะไรนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์ขาลงของโรคแล้วนะครับเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยส่วนใหญ่จะลงแล้วนะฮะจุดสูงสุดเขาเนี่ยเลยมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณกันยานะครับที่สูงมากสิงหากันยานะครับเพียงแต่ช่วงนี้มีฝนหลงฤดูมาเหมือนกันนะครับก็เลยอาจจะมีพุ่งขึ้นเป็นบางพื้นที่นะครับอันนี้ก็ช่วยกันนะครับทางกระทรวงเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
อื ม ค่ะ อ่า นะคะ วันนี้ก็ได้รับทราบนะคะทั้งสถานการณ์ไข้เลือดออกรวมไปถึงวิธีการที่จะสังเกตตัวเองนะคะว่าถ้าหากว่าป่วยแล้วควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรรวมไปถึงสายด่วนหนึ่งสี่สองสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 thai v b d นะคะ org slash n slash home นะคะก็เข้าไปติดตามรายละเอียดได้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านปลัดเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยินดีครับ
ค่ะนะคะโรคไข้เลือดออกมีมานานแล้วนะคะเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่ะดังนั้นก็อย่าประมาทนะคะเมื่อป่วยเป็นไข้ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้กล่าวไปในรายการค่ะหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้แล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมแล้วก็ติดตามฟังนะคะหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะได้เป็นประโยชน์ในการที่จะคุณผู้ชมนั้นได้ดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ